สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Call of Duty Black Ops นะครับเกมหลังจากที่เราออกจากบวกต้าได้แล้วนะส่วนเลสนอมนั้นก็เสียสละนัให้เราหนีให้เราหนีไปนั่นเองนะพิตเตอร์เลสนอมนี่เป็นคนพวกอพวเขาเป็น มือมิตดนะติดติดพันครับทางรัฐบาลต้องการตัวดาร์โกวิชนะครับ เดี okay, ย๋ยวเราจะต้องไปที่เอ่อดักากอนนะครับ10พฤศจิกายน1963นะเดสันฮัสันเป็นผู้ดำเนินงานคนใหม่ครับ This the ไปต้องเป็นที่ <isn> เ็นดัก,กอน <the Pentagon. S 1> ด้วยนะฮัสันไม่ได้บอกเอาไว้นะครับ The is ready, sir. Welcome to the Pentagon. Couple one, couple one, my Couple one. That's a lot in garden Secretary McNamara. Eh? Secretary McNamara. <coughs> Nothing less than our national security is at stake. ไม่มีความกลัวไม่มีจุดอ่อนนะครับเพรานนะคนนี้คือนิกิต้าซากุวิชนะครับเชื่อว่าคุณทั้งสองเคยพบก,กันมาแล้วนะจะได้ฆ่าเขาเมื่อไหร่เราดีใจที่คุณกลับมาครับ <c oughs> ขบวนขบวนราชลรถมาเกยออะ บอกว่าคงยางไม่แตกกลางทางนะอ้าถามาถึงที่เฟนดักกอนแล้ว feel like ผมรู้สึกว่ารู้สึกเหมือนกับว่าทุกคนเขากำลังจ้องมองเราอยู่นะ ม okay. ีสำนักง,งานเป็นตก้อนเฮ้ย We <c oughs> อะไรอะดูดบุรี <laughs> แล้วเผาควันใส่เราอย่ <c oughs> <c oughs> ไปดูกล้วยหรือไม่ก็ดูเซก,กอนก, <c oughs> ก็ได้นะ <c oughs> น้อง okay. เดี๋ยวเราก็ไปข้างในนะครับ คุณจะได้ยินตัวเลขในหัวนะหัวในหัวอาการแปลกๆนะหลังจากที่ออกมาจากวากูต้านสิ่งของกำลังรออยู่นะครับ

ีพวกสุกภูมิจับตาผู้ก่อการร้ายทั่วโลกนะซิกโครัคซิกโครัคสร้างขึ้นช่วงปี1943ส่นะน่าจะเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเอถึงแล้วเรานั่งรอก่อนนั่งรอใครคนหนึ่งนะ Mr. President. Great honor, Mr. President. <fucker> Sit. <noise> we are in grave danger from the communists. Our freedom, our very way of life, is at risk. Dragovich. I wish. I that you are the very best that we have. Anywhere. You will need to be. Mr. Mason? operation flashpoint มันเป็นโปรเจกต์ที่ทำเกี่ยวกับพวกมิสไซล์ระยะไกละนะมีพวกนาซีนักวกทิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้นะพวก,กรัสเซียนะมันกระนังสร้างไอ้จรวดจรวดที่เอาไว้คิดฆ่าคนทันะว่วโลกเลยที่ก a l l ี n g Weaver โอเคเราไปกันท <c oughs> <c oughs> okay, ี่ขีดๆเร็วขีดเร็วไปโคนัวนะครับอยู่สสอนะวันที่17พฤศจิกายน1ศ6 3สครับ USSR นี่น่าจะป็นสาภาพโซเวียตนะโ no มีการ <move forward. S 2> ต่อรับจากวิเวอร์นะครับ okay, เดี๋ยวเราต้องไปไปดูกันนะครับโอเคอยูใ่ใกล้ไว้นะ l e t ได้ปืน <please. S 2> ปืนอะไรมา MP5 ปะ่ะเอ๊ะลอกกับ i s s y come back Go X-ray Soyuz one launch is imminent Run away, so use one, Roger. I'm out of time, Mason. Let's go. Something's wrong. i Yankee 1 3. Yankee 1 3. Report. Yankee. I'm Yankee see what's out there. They're at the final countdown. They're the so Let's get the launch. And your We get activity. i ด a มิ r ส์วีเวอร์ว w เวอร์นี่วาคนจับตัวแล้วไอ้ค,คนนี้ใครอะ<า>คับเชนโกนะครับผู้บัญชาก,การที่สองของดงโกดวิชนะครับทำอะไรไม่ได้นะ w e a ว e r จบเห้ว This is not good. Yeah. What? look at the position. Roger X, the road. been compromised. expect the base to be an elevator alert. Hold your position. We are inbound. Alright. Let's go. เจมี่ฮอมานะครับนี่อลาตะเวนเต็มเลย Follow me keep m โอเคเดี๋ยวตามบูสไปนะครับ

เดี๋ยวซ่อนศพก่อนไปแล้วพี่ไปแล้วไปแล้วเขียนเขียนปะ,นะตัวหนักตัวหนักมากเลยการช่วยวิเวอร์นี่สำคัญกว่าภารกิจที่ได้รับมาเรอวิเวอร์เป็นคนรั์เซียนะครับโอเค

sniper อ,อ,อยู่ข้างบนด้วยนะไละ่ไลเขาออกไปนะไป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 ชิวๆไปขอใช้ห้องน้ำหน่อยวดขี้ครับวดขี้ครับขอเข้าห้องน้ำหน่อย Clear his before we move up. I'll shut down the counter. เฮ้ยระเบิด,บดปลาระเบิดในนี้เลยเหรอโหดเ,เลยมาแล้วมีนี่ด้วยนะมีกระสุนเยอะด้วยนะเฮ้ยเอคเอคติดปืนยิงลูกระเบิดดีกว่านะครับมีอะไรอยู่ทั้งหมดไหม ไปไปไปหมดหรือยังมีแม็กคู่ด้วยนะเข็นไปขึ้นไปไปลงไป <c oughs> เออนี่ไง ไปไหนจ๊ะเคเคลีย <Okay, okay S 1> เรียบร้อยบ viens, า้าอูสเดี๋ยวทำอะไรต่อเ okay. <c oughs> เราใช้ธน sure. ูหัวระเบิดครับป บูมเ <laughs> ละรถระเบิดไม่แน่ไปบูมอะ Good first drawing attention. on the way back. A secure line, you take the shot. Make it quick, Mason. Okay, Jing's a link up. left. are we enough. Okay, we were a lot, man. keep kitty, Clear right, through left. You able to continue on mission, Weaver? Let's do it! You're that Naya? You the guidance system? I was compromised. This would move being subtle. Move to plan B, and it may still be time to abort the launch. We need to get to the auxiliary control bunker. You saved his life. Now you had to locate the ascension group and kill the scientists. Oh. I had to kill Dragon. <c oughs> โอเคเรามีเวลา5นาทีนะครับที่จะต้องในยกเลิกจรว,วดโซยต์ถูนะไปๆๆไปแ <c oughs> ย่แล้ว <c oughs> ข hey, ึ nah, okay, ้นไปนะครับขึ้นไปขึ้นไปอุ้ยโดแล้วเอมาเต็ม ไปไปไปน่ไปๆๆโอเคโดนนับอ่าเอเอๆๆๆนี่นี่นเหนอ่ขอ่อย I really can ไปไป มีเวลาสนาทีนะเหลือสานาทีนะนี่แน่บูมแปรป

เดี๋ยวสองนาทีนะครับทันไหมเนี่ยน่าจะทันอยู่นะอีหมดหรือยัง โอเควางระเบิด c ีไว้ตรงนี้นะครับเซเค้ปึ้มเดือร้อยเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องทำลายจรวดนะวิทยาศาสตร์ถูกฆ่าตายหมดเลยนะ้ตายหาแล้ว ยิงอืดโดนไหมเนี่ยโอ้ยบุ้มโอ้ยเลยบังไฟแตกโอ้ยตายหาแล้วไอ้นี่โอ้ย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 ร้อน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 เข้าไปเข้าไปเข้าไป

ุกบุกบุกเข้าไปบุกบุกบุกบกเข้าไป,ไป อ้าเลยอ้าวเลยกงตอ้พวกนี้อเอ๊ะไปไปไปลุยลุยอเอ๊ะนนวล่วง ่นแนนี้แน่โอเคเคลียร์ยัยงทางสะดวกหรือยังยังอยู่เว้ยยังรอดอยู่โอเคเคลียร์นะครับ ยิงอะไรของมึงเอานักวิทยาศาสตร์แหมเดินวิ่งมานทำไมหรอกมันก,ก็กำลังยิงอยู่ โอ๊ะเอ๊ไปไปเไป่เไปไป ย,ยังไม่หมดอีกเหรอฮะมีมาเฮ้ยคืนไป โอ้ยป่าใสหน้าเลยเข้มไปๆๆลุยๆๆนี่เนี่ยโอ๊ย ป้อยโ,อโหเข้ามาได้นะไปไปไป,ไปโอ้ยแล้วเรมมาออกจากท <'s> ี่นี่แล้วโอย้ยอยู่กับฉันเมสัน <S 2> <S 2> แล้วฉันก็ออกออกนี้นี<า>ออกไปแล้วนะเ <c oughs> อาคนไปทั่วทั่วเลยนะ แล้วเก็วิ่งขึ้นลิม وز ีนนะแต่ไม่เห oh, ็นศพนะครับรถเราเปิดนะอ่ะโอเคครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ